เทยเที่ยวไทย สนับสนุนโดยเชฟโรเลตโซนิกโซยู สนับสนุนโดยแป้งผสมรองพื้น KMA Beloved Cake Powder จุดประกายความมั่นใจ คว้าได้ทุกฝัน
นี่เราอยู่ที่ไหนกันหรือ
ป้ายญี่ปุ่นมากมายแบบนี้
อืม
ซอยธนิยะแน่ๆดีเลย เสร็จแล้วฉันว่าไปซื้อซีดีวีซีดีกันนะ
คนละที่มีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน Little Osaka ที่ศรีราชา
ที่ไหนอ่ะ ใช่เชื่อว่าบริเวณตรงนี้ยังดูมีความญี่ปุ่นมากกว่าลิตเติ้ลโอซาก้าเมื่อที่เราไปมาแล้วเลยนะ ไข่ต้มได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็นี่ไงเรามาถ่ายอีกอันหนึ่งแล้วไงอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ถูกต้องนะคะ โอ้มี เพื่อนของดิฉันเองนะคะ
ค่ะ
คนเขาว่าคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้นนะคะ
อ่า
แล้วก็ลง Facebook
อืม
ว่า แบบสาวๆที่ยังไม่มีใครให้หัดทำกาแฟ
อ๋อเหรออืม
เพราะว่าทำแล้วจะได้สามีหน้าตาหล่อแบบเจ้าของร้านนี้
เยี่ยงนี้
ฉันถึงก็ต้องเปิดรูปและขยายกว้างที่สุด
บางครั้งถ้ารูปมันแคบไปเราต้องขยายเสร็จเราต้องแคปแคปเสร็จแล้วเราก็ขยายอีกแคปไปอีกแคปไปอีกแคปไปอีก
เหมือนกับซีล็อกขยาย400เท่าอะแก
อืม
เพราะว่าดีมาก และที่สำคัญคนนี้นะถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยแบบดูช่องเพลงชนวีนะ
อ่าอืม
ชนวีในที่นี้หมายถึงช่องนะไม่ได้หมายถึงการฉีกขาให้ผู้ชายมานะ เขาเคยเป็นวีเจอยู่ชนวีด้วยอ่ะหลังจากที่หายสับสูญไป
อ๋อ อืม
ทางรายการวันนี้ที่เราคอยพยายามตามตัวตามไม่เจอ
แต่รายการเราตามเจออืม
รายการเราเจอนะจ๊ะ ขอร้อง ชื่อร้านมันเป็นภาษาอะไรอะฮะ
ชื่อร้านนะครับชื่อว่า Ceresia ใช่ไหมครับซึ่ง
ค่ะ
Ceresia เนี่ยแปลว่าลูกเชอรี่นะครับ
อืม
อ่า
เพราะว่าเมล็ดกาแฟจริงๆต้นกำเนิดแล้วเนี่ยคือมาจากลูกเชอรี่ในเชอรี่เนี่ยครับจะมีเมล็ดติดกัน2เมล็ดนั่นเองนะครับ
เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ครับแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะแล้ว
และ Ceresia นี่คือเป็นคำภาษาลาตินนะครับ ซึ่งเป็นลาตินเก่าซึ่งทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วแล้วเราเห็นว่าเป็นคำที่เพราะแล้วก็
อ๋อฮะฮะ
นำเสนอกาแฟจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอเดิมกาแฟมันมาจากลูกเชอรี่เหรอแล้วที่เขาปลูกกาแฟเขาปลูกไปทำไมเขาเพ้อเหรอ
เออ อ้าวแล้วถ้าเราอยากกินเชอร์รี่ล่ะฮะ
ใช่ แต่คือเป็นแต่อันนี้คือเป็นคนละอย่างกับเชอรี่ที่เราเห็นกันนะครับไม่ใช่ผลไม้เชอรี่นะครับแต่คือมันก็เป็นลูกเชอรี่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอเออ
อ๋อเดี๋ยว
ใช่ครับ
เก๋
ออเลออเลอไปนี่เข้าใจไหม
เข้าใจ ว่าใต้สนทนากันมาตั้งนมนานนะคะยังไม่แนะนำนี่คือคุณพ่อค้าของเรานะคะคุณเบรดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วหายหน้าหายตาไปไหนตั้งนาน
ก็ไปเรียนครับไปเรียนก็ไปเรียนปริญญาโทนะครับที่อังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับก็ไปเรียน2ตัวไปเรียนทางด้านการศึกษาแล้วก็ทางบริหารธุรกิจครับใช่
อื
อืม
ม
ที่ลอนดอน
พร้อมกับมาเปิดโรงเรียนอนุบาลหมีน้อย
อืม <laughs> แต่ว่ากลับมาที่นี่เสร็จไม่ได้เปิดโรงเรียนกลายเป็นเปิดร้านกาแฟแทน
ใช่ครับเพราะว่าคือในชีวิตผมเนี่ยผมจะรักอยู่2อย่างคือจะรักการที่จะสอนใช่ไหมครับรวมถึงรักกาแฟนะครับเราก็เลยคือสิ่งที่ผมคิดคือผมอยากจะเริ่มอะไรที่มันเป็นเล็กๆก่อนแล้วเสร็จปุ๊บในอนาคตเนี่ยก็จะเปิดเป็นโรงเรียน
อ่า เปิดโรงเรียนตอนนี้ลำบากแล้วเพราะเราต้องแจกแท็บเล็ตด้วย
อืม <laughs> ไม่เรียนหนังสือกันแล้ว
มันวุ่นวายกันอยู่ใช่เมื่อกี้คุณไปบอกว่าสิ่งหนึ่งที่รักตั้งแต่ นมนานก็คือกาแฟอย่างหนึ่งก็คือกาแฟด้วย
อืม
ใช่ครับ
เหรอคะเด็กๆเราดื่มกาแฟทานนมอย่างนี้เหรอ <laughs> ทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่คือ เริ่มตั้งแต่เด็กๆสมัยวัยรุ่นเอาง่ายๆนะครับคือก็จะชอบดื่มกาแฟแล้วเป็นสิ่งแรกที่อยากจะได้กลิ่นในตอน
อืมอืม
อืม
เช้าใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ใช่แต่คือความรู้ของด้านกาแฟเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยรู้เยอะ นะครับแต่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้มากขึ้นคือตอนที่ไปอยู่ที่แบบต่างประเทศเรียนรู้เกี่ยวกับการที่เขาแบบ
อืม
เมล็ดกาแฟเขาเก็บกันยังไงเขา process กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเพราะว่าอย่างที่
ใช่
เมืองนอกกาแฟมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม
อืม
ส่วนหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
ถ้าบ้านเราก็จะเป็นข่าวสรยุทธ์
เป็นเหมือนพวกอาหารไหมข้าวแกงไหมหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ไหม เออที่นู่นแบบ วัฒนธรรมการกินกาแฟของที่นู่นเขาจริงจังเข้มข้นขนาดไหนอ่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละที่ครับอย่างผมตอนที่ไปยุโรปนี่ใช่ไหมอย่างที่อยู่อังกฤษนี่คือ Coffee Boom เนี่ยเขาจะเรียกเป็น Coffee Boom นะครับก็จะขึ้นเริ่มขยายขึ้นนะครับเพราะปกติแล้วคนอังกฤษเขาจะเน้นเป็นการดื่มชาแทนใช่
อืม เออ
อ๋อ
และเบียร์
ไหมครับ เขาแบบ English tea อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เออ
แล้วเบียร์ถูกต้อง <laughs> นะครับแต่ว่าคืออย่าง Coffee Boom ช่วงประมาณผมว่าน่าจะประมาณ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับคนดื่มกาแฟมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะหาแนวที่เป็นแบบ specialty coffee อะไรเงี้ยนะครับ shop เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
อ๋อแล้วการเรียนรู้ของเราเนี่ยคือแบบไปตามร้านแล้วก็ไปยืนอ่านไปถามเขาหรือว่าแบบเป็นโรงมีโรงเรียนสอนหรือยังไงฮะ
หรือ เออ
ก็คืออย่างการเรียนรู้ของผมนี่คือนอกเหนือจากเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตัวเองที่ไปพูดคุยก็นะครับก็มีนี่ครับครอบครัวของผมอยู่ตรงนี้
อืม
ค่ะ
นะครับใช่
คุณเบนก็ไปลงหนังสือพิมพ์ไว้ว่าอยากได้ครอบครัวที่สนใจเรื่องกาแฟแล้วมีคนมาสมัครกันเต็ม
มัน ขนาดนั้นเลย
ในหน้า classify อย่างนี้เหรอ
ใช่ในหน้า classify แล้วก็แบบมาเลือกอย่างนี้
ไอ้อย่างนี้ควรจะไปหาคนที่เขาสนใจเรื่องอะไรดีกับฉันดีนะเรื่องอะไรนะแมว
อีนี่บอกว่าลิสีดวง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเป็นคนดังของแบบต้องมีความสนใจในเรื่องของการรักษาฤทธิ์สีดวง
ถูกต้องครับไม่ใช่แล้วผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
เสร็จแล้วนะ ร้านนี้เราเปิดมานานมากี่นานแล้วคะ
อันนี้คืออาทิตย์ที่3ครับใช่กำลังสดเลยใหม่ๆเหมือน
อืม
ฮะ
กาแฟเลยนะครับสดเหมือนกัน
อืม
โอ้แต่ feedback น่าจะดีนะเพราะว่านี้เราก็ได้ยินจากเพื่อนเราเล่าต่อแบบเล่าต่อๆกันมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ดีนะครับคือตอนนี้คนก็รู้จักมากขึ้นใช่ไหม
ฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีคนคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นปากต่อปากอย่างเช่นเวลามีคนเข้ามาอย่างเงี้ยเขาจะไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะมาอีกทีหนึ่งนะครับ
เออ
อ๋อ
ใช่
ปากต่อปากก็คือว่าเวลามีคนมาทานปุ๊บยืนหน้าร้านก็ตะโกนบอกคนข้างนอกเฮ้ยร้านนี้อร่อยโว้ยอย่างนี้เป็นการพูดปากต่อปากเขาก็แบบเข้ามากันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นแหละครับผมว่าก็เลยเราก็เลย
อ๋อ
กว้างขึ้นเลยทันที
อ่า เสียงดังอะ
เสียงดังไง
เป็นร้านที่ดังเพราะว่าตะโกนอยู่ในร้านนี้เหรอคิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของร้านเราที่ทำให้คนเขาแบบออกไปปุ๊บเขาต้องไปกวาดต้อนเพื่อนมา
อืม อืม
คือส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมว่าเป็นคุณภาพของกาแฟนะครับซึ่งเราจะ
ค่ะแต่นี่ดีจริงเมื่อกี้ อ่ะต่อต่อต่อ
ลองชิมดูนะครับ
ฮะ
แล้วสามารถจะตะโกนออกไปบอกได้หรือเปล่านะครับ
มันนุ่ม เดี๋ยวออก ดีมากโอ้ยมันดีโอ้ย โอ้ขอโทษค่ะชอบจริง แล้วคือนี่เราคั่วเองใช่ไหมฮะก็คือใช้
ใช่ครับตรงนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องคั่วเราอ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเครื่องคั่วด้วยเป็นเตาเหมือนกับใช้ไฟครับใช้ไฟคั่วนะครับ
หัวโหเราจากไอ้น้ำอันนี้ อ๋อ ถ้ากดไปข้างหลังนี่เป็นแบบชานชาลาที่9
เตาแก๊สครับเป็นใช้เตาแก๊ส
3 ส่วน4นะฮะ ฮอกวอตส์
อันนี้เป็นเตาแก๊สคั่วครับ
อ๋อเหรอ
ในกระสอบมันคือเม็ดเขียวๆหรือว่าเป็น
ใช่ครับเป็นเมล็ดสดครับ
อ๋อเหรออยากเห็นนะไม่เคยเห็นนะขอดูได้ไหมฮะ
นี่เหรอ
ได้ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อ๋อหรือว่าอุยตายละ
ไหมครับ
ไม่เคยเห็นที่มันเป็นเม็ดเขียวๆอ่ะ
ใจดีจัง อุ้ยดีอ่ะ
เค้กแครอทนี่ดีไปสามชาติเลยอ่ะเอาแล้วเราเอาเรา ยืนแล้วเหรอโอเค
คุณเบลคำนี้มันแปลว่าอะไรอ่ะ
คำไหนครับ
Coffee
อ๋อ กาแฟว่ากาแฟครับ
อ๋อเหรอ ไม่รู้อะ
ง่วงกิดไปหน่อยโอเคไม่เป็นไรแม่
ได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องคืออาจจะอยากจะลองจับไหมครับหรือว่า
ไม่เป็นไรค่ะขอดูก็ได้ค่ะ
ดู ได้ครับนี่เดี๋ยวจะเปิดดู
ลองจับนี่คือเม็ดกาแฟหรืออะไรฮะ
ตำรวจค่ะ
ได้ครับเพราะเดี๋ยวผมจะได้เอาช้อนมาเพราะ
โอ้เป็นอย่าง
ใช่อันนี้มันจะ
อืม
นี้
เป็นอย่างนี้คือนี่คือเก็บสดมาจากฟาร์มเลยนะครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อืม
คุณเบลจะเข้าร้านปกติเข้าร้านทุกวันไหมฮะ
เข้าครับ
เออมีลูกค้าเข้ามาแบบพูดคุยอะไรที่แบบ พูดคุยเกินเรื่องกาแฟอะไรกับเราบ้างป่ะ
ยังนะครับที่ผ่านมายังเลยครับยังไม่มี
เออก็ไม่ต้องมีนะถ้าคุณผู้ชมดูก็ไม่ต้องทำนะ
ใช่
เราไม่จำเป็นจะต้องทำกับคนหน้าตาดีทุกคนบนโลกนี้ก็ได้ แล้วเขาก็แคร์บ้างเขาแต่งงานแต่งการแล้วไม่ใช่ฟังแต่เพลงปนัดดาเรืองพุทธตลอดเวลาแล้วคิดว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมในไทยอยากมาชิมกาแฟอยากมาพูดคุยเรื่องกาแฟกับคุณไป
ใช่ครับ
มาที่ไหนกี่โมงยาม
ค่ะ
ก็สถานที่ของเรานะครับอยู่ในสุขุมวิทซอย 33/1 นะครับอยู่ตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ตฟูจิพอดีถ้าตรงเข้ามาก็น่าจะหาง่ายครับเพราะซอยนี้จะเป็นซอยตันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเข้ามาเกือบสุดนะครับอยู่ทางขวาเลย
ค่ะ โอเค
อืมร้านเปิดเวลาไหนเวลาไหนบ้างคะ
ใช่ครับ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับช่วง8โมงเช้าจนถึง6โมงเย็น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืมอ๋อ
วันจันทร์หยุด
วันจันทร์หยุดครับ1 วัน
เดี๋ยวไปทำอะไรฮะ
ก็เราก็เก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแหละครับมีการคั่วบ้างใช่หรือว่าเราก็มีพักนะครับ
อ๋อหาความรู้เพิ่มเติม
<laughs> ต้องมีเวลาพักนิดนึง
วันจันทร์หยุดเพื่อดูรายการ Tonight Show
<laughs>
เพราะว่าถ้าไม่ดูจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง อ้าววันนี้ขอบคุณคุณเบสด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ด้วยความที่ทางลูกค้าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าช่วงนี้เว้นสปอนเซอร์ไปนะคะก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากมิตรภาพ
ค่ะ จ้ะ อืม เออ
ความจริงใจ
อืม
ว่ากาแฟนั้นดีมากขอให้มาซอย 33/1 นะเสร็จจากตรงนี้
ค่ะ
ก็ไปซื้อ ราเมนเตตรงข้างนี้ก็ได้
ไปซื้อทายากิข้างหน้าก็ได้แล้วอย่าลืมบอกต่อนะออกไปหน้าร้านแล้วก็อร่อยจังโว้ย
ใช่
คนมาให้ลืมเลย